โอ
โอ้้
โอ้
เหมาะสมอยู่กับห้างใหญ่ค่ะอู้ห้างเดียวเต็มถาดเลยจ้ะนี่
ครับโอ้ เห็นชัดอันเนี้ย
โอ
โอ้
โอ้โห
ไข่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ยอดครับสุดยอดสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้ มาแย่ไข่มดแดงคือเก่าครับ
ดูดเนาะเอาใหม่ขึ้นไปเงียเมืองไทยอยู่จ้ะ
ครับ ครับผม ต้นนี้น้อยต่ำๆมีไข่อยู่ครับ
บ่ใช่ตอนนี้ทาง อีกกูบุง
คนนั้นเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปทางบนนะครับบนก็มีอยู่ครับ ทางสองทางครับเนาะ ขึ้นไปบน บนถนนครับ ข้างๆถนนครับวันนี้ โอ้ไข่อยู่นะสแนทอันอัน ไข่อยู่ไข่อยู่ ชมกันไปเรื่อยๆเนาะ ของสูงครับ หายากด้วยเอายากด้วยครับเนาะบางบางหางก็ขึ้นสูงครับ
บางห้างกับตำเลยไม่สาวเหงา
ครับ ระวังมือสแนทระวัง ปลาแรด <laughs> อันมีเยอะเนอะตกอยู่ตกอยู่ไข่ ไข่ไว้เนาะ
ต้นแดงต้นหยัง
อ๋อหน่วยเป็นพวงครับ
แต่ว่ามดส้มไข่ดีขนาดเนาะ
ครับ วันนี้ต้องฝ่าเป่งครับ
ฝนตกเนาะ
ครับผมวันคืนก่อนฝนตกล้มครับเป็นบางตีบางแห่งครับเนาะ
พายุเขา
มาทางบนดอยเหบตกครับ เดี๋ยวก็หาขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปกันครับวันนี้เนาะไข่มดแดงครับ
บ่ใช่ขึ้นไปเทิงๆหุ่นจ้ะนี่ ย่างขึ้นไปบนดอย โอ้นะสูงเลยจ้ะนี่ ใครอยู่เนาะ อุ้ยท้องฟ้าคือเป็นสีฟ้างามแท้เนาะมื้อนี้ แจ้งไปหมดเลย บรรยากาศ อยู่ในป่านั่งอยู่ในโฮมมันก็บ่ฮ้อนแล้วแต่ออกแดดมันก็ฮ้อนอยู่แดดฮ้อนคักมื้อนี้ เดี๋ยวเรากลับมาเทตอนเทื่อเดียวตอนมาใช้เอาลงมาเนาะจ้ะ ดีตัวห้างมันตามขึ้นไปคนเดียวก็ได้จ้ะนี่ ลงมาแล้ววันนี้ กระสอบมาแล้วฮับกระสอบแล้วจ้ะเนี่ย เขาเจ้าว่าให้ใส่ถาดเล็กมันสิไตออก เร็วเนาะมื้อนี้ลองเบิ่งเนาะจ้ะ มันมันก็บ่ไตออก สิไตออกไวบ่ เอามาใส่ เดี๋ยวตอนนี้จะเทเอง
เทดูครับ
สองรัง
ปล่อยนะนะ กลางกระดาง โอ้ไข่อยู่เนอะ
โอ
ได้หมดได้หม้ดอืม โอ้ ไข่อยู่ครับไข่อยู่
คุณนะคุณนะขึ้นแขนเร็วคัก
ใส่เนื้อปล่อย เนี่ยออกก่อนครับนะ ชุดแรกเขาก็มาแล้วเนาะได้ไข่แล้วครับ
อืมฟังตำๆมื้อนี้เนาะ
ครับ
หมานแต่เช้าล่ะ เป็นไข่ทั้งไข่หน่อยน้อย
เป็นไข่น้อยเนาะใจแม่แยบครับ ไข่กำลังน้อยกำลังเริ่ม
เป็นไข่หน่อยเนาะ
ก็มี เต้งแล้วก็มีครับเป็น แม่ปีกก็มีครับบางครั้ง
กำลังแต่สิเริ่ม
ครับ
แบบอย่างนั้นมันห่อนนะเนาะมันก็สิเป็นเผลอเหรอเป็นแม่เป่ง แต่ก็ยังบ่หลายจ้ะ
ครับ
บางหั่งซื่อๆ อ้าวเทแล้วอุ้ย กัดหน้าคอย โอ้ชุดแรกมันมันมันไข่งามงาม
โอ้ตอนนี้ลงน้ำหนักเลยไฟแห้งจ้ะค่อยๆไฟ อืมลงลงอยู่ลงอยู่ ครับ อืม ไก่สูงหน่อย มีอยู่ครับมีอยู่ ครับ
จะโซกับบอใช่
โอ้ตรงตรงเลยตรงเลยออกอยู่ยังมีอยู่ มันติดใบมั้งครับ เดี๋ยวรอรุ่นกันตอนลงมาเนาะ สองหางนี่ห้างหางเนาะนี่หางเคียงเดียวกันเนาะ หางน้อยๆเนาะ หางมีหลายอยู่นี่ครับ หมดละสแนปหมดละ หมดแล้ว
มันติดใบมันเป่งของ
<laughs> ติดใบมันเนาะ ครับ กระสอบนักแล้วเนาะแนท
มากขนาด
โอ้ลงอยู่เนอะแนทลงอยู่โอ้ก้อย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 
โอ้ โห <laughs>
ใจเย็นๆเหมือนน้ำลูกไก่ ครับ
ไข่ไข่สามหังเลยเนาะ
ครับ
ไข่หมดเลยจะหั่งมันไงเลยนี่
อยู่บนกับไหนบ้าง ค่อยๆนะต้องเขย่าแห้งกระเด็นเนาะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนก็ ใส่ลงเรื่อยๆกัน ลงเรื่อยๆครับ
เอาใส่ ต่อ หมดละ ไปไปเอาไปเอาถ่านมาเทผีบ่ เอาลงมานักขนาดวะ สามหังเตาะเตาะ เนาะเนาะ โอ้ย แล้วเดี๋ยวมาใส่กระแปงมา เดี๋ยว เขาไปเป็นแม่เป่งนะ คุณอาจารย์เนี่ย พอใส่ไปเอากระแปงอยู่ถุงผุนกัน
อ่ามาพอกันครับ
เดี๋ยว แม่ไปกลับขึ้นของต้นเก่าเนาะ
ครับ
เลยต้องเทไว้กัน เดี๋ยว
เห็นไหม อาจมันน้อยหน่อย โอ้โห
โอ้ โอ้โห
ไข่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ยอดครับสุดยอดโอ้เหมาะขนาด
โอ้หุ่นยังมีในกระสอบอยู่
โอ้ ติดกันมั้งครับ แม่ก็หลายครับเนาะแม่เอาก่อนเนาะ เงียบหังครับ ใกล้ๆกันนี้เนาะ เงียนไปเงียนมาปะหังครับ ผลครับ ติดใบไม้อยู่สนัดมีอยู่หนึ่ง ทางใต้เออนั่นแหละเข้าไป มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ครับอืม ล้มมาแล้ว มันมีสองถาดนี้ไปอย่างเนาะเดี๋ยว เท นั่งเทใส่แหมทานครับ อ่าครับ นี่หางใกล้เคียงแบบนี้เนาะ
ยังไม่ไปไม่มาเห็นเนาะ
ครับ นี่หางแรก
ใส่อีกขาด
ครับ ทานครับ
อู้
โอ้โอ้ไข่เหมือ้นเนอะ
โอ หมันหมันหมัน
ไข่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 เนี่ย อืม โอ้ อืมโอ้ นี่แม่กำลังไข่ออกจะหมดแล้วเนาะ ครับ ครับ
นี่น่าจะมีถาดหนึ่งมีถาดหนึ่งรวมกันน่าจะเนี่ย นั่น อ่ะหมองเดียว
ครับ
สองต้นน่าจะมือนี้มานอยู่เลยนี่
ครับ โอ้หมาอยู่เนาะ
แต่เป็นเกือบเป็นถาดเนาะ
เนี่ยใครมีแล้วเนาะ
จ้า
สองสามครั้งที่ผ่านมาครับ
มือนี้พวกใครพอเงียบหลายอยู่ดีพอใคร
ปะบางครั้งก็มีเงียบโดยเนาะครับ
จ้า ป้าด
ไปนักขนาดนั้นเหรอครับนะ
เดี๋ยว ป้าดจ้ะ มาพอห้างนี้ห้างมึงย้ายนึงไม่สาวเดียวถึงมาจ้ะ
จริงเป็นตอนโน้มเนาะ
กิ่งพระโหนมเลยมีใครบ่หรอบ่ใช่
นี่ครับนี่
ห้างบักใหญ่เด้จ้ะนี่ เด็กต่อ
โอ้
ต่อไม่สาวห้างตางแล้วเนาะ โอ้ยอย่าให้เด็ก
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไปซีทางผุนบ่
นี่ครับนี่ครับ นี่มาดีสุด
ห้างจนแอนนะจ๊ะเนี่ย ห้างใหญ่แห้ง ห้างใหญ่แห้งสิดกบ่ โอ้ไข่ลงอยู่เด้อเหรอบ่ใช่
ครับ ไปอยู่เนอะ
หัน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  วันนี้ผ้า พี่น้องเหลื่อมตาบัดนี้ หัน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 
แดดส่อง
อู้ลงโคกโคก เดี๋ยวเฮามาหลุนมาส้มแล้วกันน่าจะห้างนี้ไปโธ่สิหมานซ้ำใด สิสมศักดิ์ศรีเพิ่นว่าเพิ่นห้างใหญ่เจ้าวะ
แม่งก็สองงาม
แม่งยังกับหัวเนาะต้อมหนาเนาะอุ้ยดอกเอื้องออกกันนั่น
ตกของ นะครับเทลง เลยสานัด
มาชมหางนี้หางเดียว
ทางเดียวครับ
หางไงซ้ำจักรวาลเนี่ย
โอ้ โอ้ไข่ไข่ลงมาละ นี่ โอ
โอ้้
โอ้
เหมาะสมอยู่กับห้างใหญ่ค่ะโอ้ห้างเดียวเต็มถาดเลยจ้ะนี่
ครับโอ้ เห็นชัดอันเนี้ย ดูครับ
เออ
อืม โอ้ ไข่มะเมาะงามงาม
มานี่เนาะ
ปล่อยแม่ออกกันเนอะครับ
อืมโอ้ย
โอ้
นี่เต็มถาดพอดีเลยจ้ะ
ครับ
ถาดแม่ออกก็จะเหลืออยู่แบบนี้
ครับ ครับ ทางเดียวเนาะ
จ้านี่
ครับ
เดี๋ยวไปเอาแม่ออกอยู่บ้านเนาะอยู่เนาะไปเก็บแม่เป่งมันออกนั่นจ้ะ
ครับ แยกเป็นสองกระปุกเนาะ
จ้ะบ่ทับกันหลาย
ใส่กันหลาย ทับกันหลายมันจะแตกไข่จะแตก ตกตก
ตุกตุกโอ้ย ปกติมันบ่มีแงบเนาะหมื้นี้เนาะปกติปุกนี่ใส่แงบ
ครับ เจอนี่หางครับจัดไงครับนี่ หมุนครับ ครับ
ต้มบ่หรอบ่ใช่
ตรงอยู่ตรงอยู่ครับ โอ้ไข่ตรงนี้เนี่ยไข่ไม่ไข่อยู่ โอ้ไข่ไข่นะสนัด ไข่ไข่ไข่ แมงก็ตอมหน้าครับ ก็ปลาบนตรงไหนอีกแมงเยอะครับ ผมครับเนาะ ให้ใส่ไปช่วยสนัดกันเนอะครับ แมงตอมหน้าสาวนัด แมงดีแมงวันน้อยครับ อ่าครับ เรโรสนัด
โอ้เป็นแม่เป่งเมื่อจ้ะมึงของมันเป็นห้างใหญ่เนาะอันนี้เนาะ
ครับ
ห้างใหญ่ขนาดเลยจ้ะ
เป้ง โอ้ไข่ตรงนี้เนอะ
พวกมือนี้ซะในบ้านใช่หมานหมานอีกแล้วจ้ะนี่ห้างใหญ่ทั้งนั้นเนาะ
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
เป็นทั้งไข่ ทั้งไข่ทั้งแม่อันนี้มันเนาะ
โอ้
เอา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 ถุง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 
อ่า
นี่จ้ะ
แล้ว
พัดออกแล้วก็ เก็บเป่งออกเป็นเครื่องถุงหมุนเนาะ
เป้งหลายครับ
ไม่เป่งหลายค่ะแต่ห้างนี่ ถือว่าหมานอยู่ห้างใหญ่เนาะ
ครับ ความหมายของเขาครับวันนี้
นี่จ้ะ
<laughs>
ได้สองถาทานอีหล่นอันนี้เลย
ครับผม ครับ โอ้ใกล้ๆครับ โอ้ยไข่มะมะงามๆเป้งอ่อนๆผสมครับ
ถานี้มีแม่เป่งผสมเนี่ยเนาะ ถานี้ว่าใครเต็มดีแล้วจ้ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าฐานนี้งามค่ะแต่มึงโอ้ย
ครับ เหมาะขนาดครับ
สะอ่อนเด้จ้ะเนี่ยว้า เนาะ
โอ้
เดี๋ยวเขาไปเก็บแม่เผือเพิ่นออกแม่เป่งเพิ่นออกเนาะจ้ะนี่
ครับ ครับ วันนี้มาอยู่เนาะคุ้มนะครับ วันนี้แม่
แม่งก็พ่อแม่งเนาะจ้ะต้มนะ
แมงหลายครับ
หมดก็พ่อหมดกัดนะบาดหมดแล้วจ้ะ
ครับผม ครับผม
โอ้ยทั้งมวนทั้งมันทั้งเจ็บ
<laughs> ครับผมครับวันนี้ขอลาพี่และน้องปิ๊กบานก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเน้อนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับ ผมมาแล้วครับเนาะ
เอาเอาแปลกมาหน่อยสิ